สวีดัสสวัสดีครับผมพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับคลิปประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับวันนี้มีสินค้าเข้ามานะครับผมมานำเสนอลูกค้าร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปถัดไปนะครับผมร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับรับซื้อขายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับผมติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะเอาเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านยุตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เลิกกิจการนะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่นะครับจะขายเครื่องเสียงติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่ะ ไปกันที่ สายรัดก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสายรัดนะครับเป็นสายรัดตู้ลำโพงนะครับผมรัดอเนกประสงค์นะครับผมรัดของนะครับตามรถนะครับผมแล้วก็สิ่งต่างๆของลูกค้านะครับผม ส่วนคุณสมบัตินะครับเป็นสายรัด สินค้าคุณภาพดีนะครับจากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับมีความยาวอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ ยาวเลยนะครับผมมีความยาวอยู่ที่ 10 เมตรนะครับหน้ากว้าง 4.5 เซน2 นิ้วนะครับยาว 10 เมตรนะครับของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมเส้นละ 250 บาทนะครับเพียงเส้นละ 250 บาทเท่านั้นเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ สินค้าคุณภาพดีนะครับผมจากร้านทีเจนะครับเส้นละ 250 บาทนะครับเส้นละ 250 บาท แล้วก็ สเปคคอน นะครับสเปคคอนของเรานะครับมีอยู่ 3 สีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับมีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับผมตัวละ 20 บาทนะครับตัวละ 20 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ 5 ตัว 10 ตัว 20 ตัว 30 ตัวนะครับผมเราจัดส่งให้ลูกค้านะครับทั่วประเทศไทยนะครับผมตัวละ 20 บาทนะครับผมนะครับผมตัวละ 20 บาทนะสินค้าคุณภาพดีนะครับเดี๋ยวผม นี่เลยนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวละ 20 บาทนะ ประมาณนี้นะครับผม สินค้าเกรด A นะครับคุณภาพดีนะครับผมจากร้าน TJ นะครับผมสินค้าขายดีนะครับผมตัวละ 20 บาทนะครับสนใจตัวไหนนะครับสีไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมตัวละ 20 บาทนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับเป็น Power Amp รุ่น Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 2500 นะครับรุ่น Pro 2500 นะครับเข้ามา 1 แท่นนะครับ Pro 2500 นะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 2,950 บาทนะครับเราจัดโปรเลยนะครับผมสำหรับคลิปประจำวันที่ 23 นะครับกรกฎาคม 2568 หมดแล้วหมดเลยนะครับมีแท่นเดียว นะครับมีแท่นเดียวนะครับแท่นละ 2,950 บาทนะครับผม 2,950 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแท่นละ 2,950 บาทนะครับผมสามารถนะครับผม ขับ 15 นิ้ว channel ละ 2 ดอกสบายสบาย18 นิ้ว channel ละ 1 ดอกนะครับ นะครับโปรรุ่น โปรยูโรเทครุ่นโปร2500นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 2,950 บาทนะครับแท่นละ 2,950 บาทเอ้าไปกันต่อที่ ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงคานี้นะครับคานี้อินทนนท์มีทั้งหมดอยู่2ดอกนะครับมีทั้งหมดอยู่2ดอกนะ ดอกนี้นะครับผมใช้งานเดิมๆเลยนะครับใช้งานเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับผมเดิมๆนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ดอกเดิมๆนะเป็นอินทนนท์นะครับนี่อินทนนท์นะครับ แล้วก็ดอกนี้ก็อีกหนึ่งดอกก็เดิมนะครับแต่ว่า พอดีแกะออกมาจากตู้นะครับผมก็ ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับไว้เดิมนะแต่ว่าหมวกหลุดนะครับผมหมวกหลุดนะ ครับอ้าวผมขายยกคู่นะคู่นี้นะครับผม 2,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับได้นะครับผมเอายกคู่เลยนะครับคู่นี้เลยแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564 ยกคู่นะครับยกคู่นะครับนี่ ยกคู่นะคู่ละ 2,000 บาทนะครับคู่ละ 2,000 บาท ตกเพียงดอกละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมอินทนนท์นะครับโครงหล่อนะครับโครงหล่ออินทนนท์นะครับ 1,200 วัตต์ที่8โอห์ม นะครับเป็นดอกอินทนนท์โครงหล่อนะครับคู่ละ 2,000 บาท นะครับคู่ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคู่ละ 2,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564 แล้วก็มี Power Amp นะครับเข้ามานะครับผมเป็น Power Amp งานช่างนะครับเป็นรุ่น XL 3000 นะครับตัวแรง นะครับ NPE นะครับจากค่าย NPE ตัวแรงเลยนะครับผม เปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 3,900 นะครับจัดโปรเลยนะครับผมแท่นละ 3,900 นะครับเป็นงานช่างนะครับผมไฟเข้าปกตินะครับเสียงไม่ออกนะครับ เดิมๆเลยคาปาเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้ผ่านการซ่อมมานะครับผมแท่นละ 3,900 บาทนะครับแท่นละ 3,900 บาทผมจัดโปรให้เลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ไปเลยนะครับผมแท่นละ 3,900 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสำหรับงานช่างนะครับสำหรับงานช่างนะครับแท่นละ 3,900 บาทนะครับแท่นละ 3,900 บาทตัวแรงเลยนะครับผมรุ่น XL 3000 จากค่าย NPE นะครับจากค่าย NPE นะครับย้ำนะครับผมไฟเข้าปกตินะครับเสียงไม่ออกนะครับเป็นงานช่างนะครับ 3,900 บาทแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อีกแท่นนะครับจะเป็นแท่น power amp ประกอบนะครับผมเป็น power amp ประกอบ MOSFET นะครับรุ่น K176 นะครับผม MOSFET นะครับ MOSFET นะครับสำหรับ power amp แท่นนี้นะครับสามารถขับ 18 นิ้ว channel ละ2ดอกสบายเลยนะครับลองมาแล้วนะครับแรงนะครับบอกได้เลยว่าแรงนะครับไฟสูงนะครับผมแรงเลยนะครับผมสำหรับ power amp แท่นนี้นะครับเป็น power amp ประกอบนะครับเป็น power amp ประกอบนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับผมออกแล้วออกเลยนะครับนี่ นะครับแท่นละ 3,800 บาทนะครับ18 นิ้วใช้แล้วละ2ดอกนะครับสบายๆเลยนะครับผมสำหรับ Power Amp Boss Face นะ K176 นะครับผมแท่นละ 3,800 นะครับแท่นละ 3,800 บาทเท่านั้น นะครับแท่นละ 3,800 บาทอ้าวลูกค้าเรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับผมมี mix หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพามาชม mix นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวชม mix กันเลยนะครับ mix เล็กนะครับ mix เล็กสเปคแรงนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น MG นะครับ 10XU นะครับ MG 10XU นะครับก็จะมืดนิดนึง นะครับอ้าวเปิดราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,900 บาทเท่านั้นแล้วก็ mix ตัวนี้นะครับผม mix ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัว นะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่700 บาทนะครับนี่700 บาท นะครับ700 บาทนะ mix ตัวนี้นะครับ ในราคา700 บาท นะครับ700 บาทแล้วก็ไปกันต่อที่ mix อันโตนะครับอีกอันโตนะครับรุ่น ZMX นะครับ122 FX นะครับผมตัวนี้นะครับผมในราคา 2,500 บาทนะครับนี่ 2,500 บาทแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยแล้วก็ mix ยามาฮ่านะครับยามาฮ่านะครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ mix ยามาฮ่านะครับผม 1,250 บาท นะครับ 1,250 บาทแล้วก็ mix เล็กอีกตัวนะครับผม mix เล็กอีกตัวนะครับในราคา mix ตัวนี้นะครับผมในราคา700 บาทไปนะครับ700 บาทนั่นนี่ นะครับแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับ mix นะครับผม mix เล็กนะครับสำหรับลูกค้าเรียกร้องมานะครับผมอยากให้รีวิว สินค้าตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ 0835936564 แล้วก็ mix ทาดานะครับ mix ทาดานะครับ mix ทาดา นะครับในราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะ mix ทาดา นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ mix เล็กนะครับผมสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ 0835936564 นะครับแล้วก็ลูกค้าอยากให้รีวิวตัวไหนนะครับผมอยากให้รีวิว kit ไหนนะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปประจำวันที่ 23 อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมฝากกดติดตามให้แน่นะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564 นะครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับ083593 หรือจะยกเข้ามานะครับผมมาดูได้ที่ร้าน TJ นะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเรียนแจ้งให้ลูกค้าไปเพียงเท่านี้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ